เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ ก็เป็นช่วงของติดก้องนะครับ กล้องหายไปสองสัปดาห์ คิดถึงมากเลย วันนี้มานั่งกับเราแล้ว
ครับครับ
มาคุยเรื่อง GDP กันหลังจากที่ภาษีก็วุ่นวายกันไปหลาย
ครับพี่มน
สัปดาห์เลยเนาะ เป็นไงบ้าง เรามอง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เนาะ
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ มอง หนึ่งจุดแปด
ก็ก็ยอมรับว่าก็ยังยังสูงนะครับ
อืม ยังสูงใช่ไหม
แต่ว่ายังสูงแล้วก็ยังอาจจะมี <laughs> อาจจะมีต้องปรับลงอีกนะครับแต่ว่าก็รอดูการเจรจามาก่อนนะครับแต่ว่า
ดาวไซด์ อืม อันนี้เรารวมไปแล้วเนาะ เรื่องการเจรจา
เอ่อเรา assume ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครับว่าภาษีจะลดจะลดลงมาจาก
อืม
สามสิบเจ็ด ลงมาเหลือ ยี่สิบ
อืม
นะครับ ซึ่งไอ้ก่อนหน้านี้ที่แต่ก่อนตลาดก็มองกันประมาณสัก สองจุดห้า สองปลายอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ทุกคนก็ assume ว่าภาษีจะโดนประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าเราก็มาดูจากว่าเราเก็บอเมริกาเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ อเมริกาเก็บเรา
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หักกันเนี่ย ถ้าเป็น reciprocal tariff จริงๆตาม
ทฤษฎี
definition ของมันเนี่ย
<chuckles>
มันก็ควรจะโดนสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืมใช่
นะครับ แต่ว่าอเมริกาเขาไปใช้สมการอะไรของเขานะครับ เขา เขาบอกว่าเขาจะเก็บ สามสิบหก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ฉีกทุกตำรา
อ่า ทีนี้เลยต้องปรับประมาณการกันวุ่นไปหมดเลย
อืม
นะครับ ก็ <coughs> อย่างที่บอกนะว่า สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าดูตารางขวาล่างเลยก็ได้นะครับ <coughs> สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืออยู่ในช่วงที่เรา assume อ่า ภาษีประมาณสัก ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
อันนี้คือ base case ของเรานะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นสมมุติ worst case จริงๆเนี่ย เก็บเต็มที่เลยตามที่ทรัมป์ประกาศออกมาเนี่ย เจรจาไม่ได้เลยเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ สามสิบ อ่า เก็บ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาประกาศออกมานะครับ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็น best case เนี่ย สมมติว่ากลับไปโดนภาษีสักแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ เท่ากับประเทศที่น่าจะน้อยที่สุดที่โดนเนี่ย
อืม
เพราะว่าประเทศที่อเมริกา อเมริกาเกินดุลด้วยเขายังเก็บแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เก็บตั้ง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเราเนี่ย best case ก็คืออย่างน้อยต้องโดนสัก สิบ แหละนะครับ
อืม
ถ้าเรามองก็จะอยู่สักประมาณ สอง กลางๆนะครับ
อืม
สองจุดสาม สองจุดสี่ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่า สองจุดหนึ่ง เนี่ยคือเรา รวมภาษี reciprocal tariff เนี่ยที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะมีดาวไซด์ถ้าเจรจาไม่ได้ผลขึ้นมานะครับ
อืม อย่างนี้แปลว่า ไอ เอ็ม เอฟ ก็อาจจะคำนวณที่ สามสิบหก เลยไหมเนี่ย
ไอ เอ็ม เอฟ ผมว่าอ่าน่าจะไม่ใช่ สามสิบหก นะครับอาจจะอาจจะลดลงมาหน่อย
อืม
แต่ว่าอาจจะ assume เยอะกว่าเราหน่อย
อืม
นะครับ ทีนี้เจรจาเนี่ยเราต้องไปเจรจาเขาเนี่ยเรามีอะไรให้เขาได้บ้างครับ
อืม
ที่คนพูดกันเยอะๆนะครับ อ่า ก็คือบอกว่าเราจะนำเข้าสินค้าเกษตรจากอเมริกาเยอะขึ้นนะครับ
อืม
พวกถั่วเหลืองข้าวสาลีข้าวโพดอะไรพวกนี้ แต่ถ้าดูตามภาพนี้เนี่ยปริมาณมันเล็กน้อยมากนะครับ รวมๆกันเนี่ยประมาณสัก สามจุดสอง billion เท่านั้นเอง สามพันสองร้อย ล้านเหรียญนะครับ มัน แค่นิดเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะ เลิกนำเข้าสินค้าเกษตรพวกนี้จากประเทศอื่นไปเลยแล้วไปเอาจากอเมริกาทั้งหมดเลยเนี่ย ภาษีมันก็จะลดลงได้แค่นิดเดียวนะครับถ้าตามสมการของสหรัฐเนี่ยจากสามสิบหกก็จะลงไปเหลือสักสามสิบต้นๆสามสิบสอง สามสิบสามอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่า มันช่วยไม่ได้มากเท่าไหร่นะเพราะว่าปริมาณการนำเข้าถ้าคิดเป็นตัวเงินเป็นเม็ดเงินเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากนะครับ ทีนี้ที่ที่มันนำเข้าเยอะหน่อยเนี่ยก็จะเป็นพวกสินค้าพลังงานละ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาติ แต่มันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับน้ำมันดิบก็อย่างที่ทราบนะว่าโรงกลั่นไทยเนี่ยเรารับน้ำมันจากตะวันออกกลางเป็นหลัก
อืม
นะครับจะเป็นน้ำมันหนัก นะครับแต่อเมริกาเนี่ยมันเป็นน้ำมันเบานะครับโรงกลั่นเราก็อาจจะรับได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดตามที่ข่าวที่มีการเจรจากันเนี่ยเขาบอกว่า เราอาจจะไม่ได้ offer ว่าจะจะนำเข้าเพิ่มขึ้นวันนี้เลยนะอาจจะเจรจาว่า อีกห้าปีข้างหน้า <laughs> ถ้าเกิดเราต้องนำเข้าน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยตามการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยเราจะเอาไอ้ส่วนเพิ่มเนี่ยนำเข้าจากอเมริกา
อืม อ๋อ
ซึ่งมันก็มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วมันก็มันก็ไม่ค่อย
อืม
solid เท่าไหร่นะครับมันไป
อืม
สัญญาในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะ ช่วยให้การนำเข้ามันมันไม่ได้ช่วยได้มากเท่าไหร่
ห้าปีทรัมป์ก็ไม่อยู่แล้ว
นั่นนะสิครับ <laughs> ใช่ครับไม่รู้เขาจะยอมรับขนาดไหนนะครับ
อืม
ก๊าซธรรมชาติก็ต้องนำเข้า แอล เอ็น จี ซึ่ง
อืม
พวกเนี้ยสัญญาของทั้งน้ำมันดิบทั้งก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันมีสัญญาระยะยาวอยู่ที่เราทำกับตะวันออกกลางใช่ไหมเราก็คงไปยกเลิกกับเขาไม่ได้
อืม อืม
นะครับก็อาจจะเป็นภาพที่คล้ายๆกันว่า เราจะนำเข้าเพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะฉะนั้นเนี่ย ไอการเจรจาเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างจะ มีมีอุปสรรคอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรา
อืม
offer อะไรได้กับเขาได้ได้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
แล้วโบอิงอ่ะเห็นว่าจะซื้อโบอิงกับเขา
ก็ผมว่าก็เป็นไปได้แต่ว่าดูต้องดูเม็ดเงินอีกทีว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนเพราะว่า
อืม
อ่า ถัดไปเนี่ยปริมาณการท่องเที่ยวเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ซึ่งจะ
การบินไทยก็เพิ่งฟื้นไม่รู้มีตังค์แค่ไหนด้วยอืม
นั่นน่ะสิครับก็เป็นประเด็นที่ที่จะพูดถัดไปเหมือนกันว่าอีกประเด็นหนึ่งที่เรา downgrade GDP ลงมาเนี่ย
อืม
ก็เพราะว่าตัวเลขการท่องเที่ยวด้วยซึ่งมันก็อย่างที่เราทราบกันนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ใช่
นะครับในหน้าถัดไปก็เป็นตัวเลขท่องเที่ยวนะครับ <laughs> ก็เห็นว่า
อืม
กราฟทางขวาเนี่ย ก็เห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยทั้งจีนทั้งไม่ใช่จีนเนี่ย ก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงเดือนล่าสุด
อืม
นะครับก็ถ้าดูกราฟเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียวนะ
อืม
เรานึกว่านักท่องเที่ยวจีนอย่างเดียวที่หายไปจริงๆนักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่จีนก็ก็ลดลงด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ภาพมันก็ทำให้การท่องเที่ยวเราต้องปรับประมาณการลงมาเหมือนกัน จากเดิม สามสิบแปดจุดห้า ล้านคนเนี่ยเหลือ สามสิบหกจุดห้า ล้าน ก็หายไปสองล้าน
ก็เท่าเดิม
ใช่ครับ
หมายถึงเท่าเดิมปีที่แล้ว
ก็ เท่าเดิมปีที่แล้วใช่ครับ
อืม
ก็จะกลายเป็นการท่องเที่ยวเนี่ยจะไม่ค่อยมี growth เท่าไหร่อาจจะมี growth ทางด้านการใช้จ่ายบ้างนะครับแต่ว่า เอ่อ ที่เราหวังว่าจะโตๆจากการท่องเที่ยวที่จะกลับมากลับไปใกล้ๆ สี่สิบ ล้านคนเนี่ย
อืม
อาจจะต้องเลื่อนไปอีกนะครับ ภาพการท่องเที่ยวก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้จีนหายไปยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ ไตรมาสหนึ่งเทียบไตรมาสหนึ่งเนี่ยกลายเป็น
อืม
โอ้โห
อืมอืม
ภาพดูค่อนข้างแย่ทีเดียวนะครับ
โอ้โดยรวมโตแค่สองเปอร์เซ็นต์เอง
ใช่ครับ
อืม นี่ยังยังไม่โดนเรื่องภาษีนะถ้าโดนภาษีเนี่ยอาจจะเรื่องเศรษฐกิจภาพรวมไม่ดี
ใช่ผมว่า และอีกอย่างหนึ่งไอ้ ไอ้ สองจุดหนึ่ง ที่เราทำเนี่ย เราดูแค่ นำเข้าส่งออก
อืม
นะครับ เรายังไม่รวมผลกระทบอย่างอื่นว่า
อืม
ไอ้ภาษีเนี่ยมันจะทำให้ประเทศอื่นชะลอตัวลง
อืม
ท่องเที่ยวอาจจะชะลอ หรือการลงทุนเนี่ย ถ้าเกิดเราบ้านเราโดนภาษีเยอะๆเนี่ย
อืม
การลงทุนที่เข้ามา บี โอ ไอ ที่บอกว่ามียอดเยอะๆเนี่ย
เออ
มันจะมาจริงหรือเปล่า
อืม
นะครับ อาจจะต้องไปดาวเกรดตัว การลงทุนด้วย
อืม
นะครับ ก็ทำให้เราบอกว่า สองจุดหนึ่ง เนี่ยก็ยังมีดาวไซด์อยู่พอสมควร
อืม
ทีนี้ถัดไปก็คือถามว่าแล้วแบงก์ชาติเอาไง
อืม
แบงก์ชาติเรามองว่าปีนี้เนี่ยคงลดสักสองครั้ง
อีกสองครั้ง
อีกสองครั้งใช่ครับ
อืม
ก็คือลด ครั้งถัดไปนี้เลยนะครับ
อ่า
แล้วก็อาจจะประมาณสักไตรมาสสามอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ แต่ว่าสองครั้งปีนี้เนี่ยก็มองว่ายังไม่จบนะครับ อย่างที่น้องไบรท์บอกไปว่า
อืมหนึ่งจุดห้าไม่ได้ <chuckles>
คงจะต้องลดลงไปอีกนะครับเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจเราปีนี้โตต่ำสอง
อืม
ปีหน้าก็ยังต่ำสองอีกเนี่ย
อืม
มันต่ำกว่า potential นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย stance ของแบงก์ชาติเนี่ยมันจะไม่ใช่ neutral ละ
อืม
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่า สอง ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยคือ คือ neutral stance ของแบงก์ชาติก็คือ
อืม
เศรษฐกิจโตได้ที่ potential เงินเฟ้ออยู่ภายในเป้าเนี่ย
อืม
ดอกเบี้ยที่เหมาะสมก็ควรจะอยู่สักประมาณเนี้ย สอง กว่าๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจมันไม่ได้โต สอง กว่าๆ แล้วมันโต
อืม
หนึ่ง กลางๆ หนึ่งกว่าๆ
อืม
ไม่ถึงสองเนี่ย แล้วก็เงินเฟ้อมันตกเป้า
อืม
สินค้าส่งออกมันแย่ลงนะครับ การนำเข้า ยัง ยังโตอยู่ เพราะว่าเศรษฐกิจจีนมัน สินค้าจีนมันจะต้องไหลเข้ามาอีกเนี่ย
อ่า
แล้วเนี่ยผมคิดว่า โซลูชันมันคือการลดดอกเบี้ย บาทเราก็แข็งมากผิดปกติด้วยนะครับ
อืม
เราเห็นลงไป สามสิบสาม บาท ซึ่ง
อืมใช่
เศรษฐกิจมันตัวเลขไม่มีอะไรดีเลยนะครับ
อืม
ส่งออกท่องเที่ยวก็ไม่ดีนะครับ
อืม
แต่บาทมันลงไป สามสิบสาม เนี่ยมันก็เป็น สัญญาณว่า เอ๊ะ มันแปลว่าดอกเบี้ยเราสูงเกินไปหรือเปล่าบาทมันเลยแข็งขนาดนี้นะครับ
อืม อืม
นั่นเนี่ยผมคิดว่าแบงก์ชาติเนี่ยคงต้องลดดอกเบี้ยอย่างปีนี้อย่างน้อยสองอีกสองนะครับ แล้วก็ยังต้องลดอีกนะครับ
อืม
อาจจะเห็นไปเห็นเลขหนึ่งหรือต่ำกว่าหนึ่งด้วยซ้ำไป ถ้าเกิด GDP มันยังโตได้ประมาณนี้และยังไม่ฟื้น นะครับ
เพราะว่าภาษีนี่คือปีนี้โดนแค่ครึ่งปี
ถูกครับแล้วปีหน้าเนี่ยจะโดนเต็มปี
ปีหน้าโดนอีกเต็มปี
เพราะฉะนั้น GDP ปีหน้าเนี่ยผลกระทบมันจะเยอะกว่า
อืม อืมโอเค ได้ อันนี้ก็มอง
อันนี้ก็เรื่องของของดอกเบี้ยนะครับ เรามองอย่างที่บอกปีนี้เนี่ยอีกสองอีกสองครั้ง
อืม
แล้วก็ bond yield เราก็คงต้องลงตามดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับตอนนี้
อืม
bond yield กับดอกเบี้ย นโยบายเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันประมาณสักหนึ่งปลายๆสองต้นๆอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดลดดอกเบี้ยลงมาเหลือ หนึ่งจุดห้า ปลายปีนี้เนี่ยผมคิดว่า bond yield มันก็ต้องเริ่มสะท้อนละ
อืม
อาจจะต้องลงมาเห็นประมาณสัก หนึ่งจุดห้า นะครับ
อืม โอ้อันนี้ก็เท่ากับว่าโดยภาพรวมๆ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น base case ที่ยังมี downside
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็รอเจรจาเสร็จแล้วปรับทีเดียวเลยนะ ไม่อยากปรับหลายรอบ
โอเคแล้วงี้ โอกาสเจรจาเท่าที่กล้องมองเนี่ย มันมันดูถ้าจากตัวเลขที่เมื่อกี้ให้เห็นเนี่ย
อืม
ดูแล้วเหมือนกันเราก็ไม่ค่อยมีอะไรไป offer ให้กับเขาได้มากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะลดจาก
ครับ
สามสิบหกมาเยอะๆนี่คงไม่ได้ไม่ได้เห็นเนาะ
เอ่อผมคิดว่ามันก็ต้องดูท่าท่าทีของของของทรัมป์เหมือนกัน แล้วของทีมเศรษฐกิจของทรัมป์เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าก็เหมือนเขาก็จะรู้เหมือนกันว่าประกาศ reciprocal tariff มาวันแรกแล้วตลาดมันเละเทะเลยนะครับ
อืม
ดอลลาร์อ่อน bond yield ขึ้นเนี่ยมันมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ
อืม
มันเหมือนโดนทิ้งเหมือนตอนเหมือนเหมือนอเมริกาเป็นเป็น emerging market เลยอะนะ
อืม
เพราะว่าว่า
อืม
เหมือนขายทุกอย่างที่เป็น ยู เอส asset
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาก็กำลังดูอยู่เหมือนกันว่า ไอ้ภาษีที่ประกาศออกมาเยอะๆเนี่ยมันมัน sustainable จริงๆหรือเปล่า
อืม
เมื่อวานคุณสกอตต์เบเซนก็ออกมาว่าภาษีกับจีนเนี่ยร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน unsustainable
อืม
นะครับมันค้างไว้แบบนี้ไม่ได้พังทั้งคู่นะครับ
อืม
ก็ต้องมีการเจรจาลงมา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่าทีของอเมริกาก็ดูดูอ่อนลงเหมือนกัน
อืม
นะครับท่าทีของเราที่จะไป offer เนี่ยเราก็อาจจะต้องคิดกันหนักหน่อยว่าเอาอะไรไป
อืม
offer ได้ แต่ผมคิดว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ก็ยังพอมีความเป็นไปได้
อืม นี่ก็ถือว่าดีนะที่ที่เลื่อนออกไปถูกไหม
ถูกครับ แล้วผมคิดว่าเขาก็เขาก็เห็นผลกระทบของตลาดจริงๆว่ามันไปแบบนี้ต่อไปมันคงไม่ไหว
อืม
แล้วถ้าเก็บจริงๆตามที่ประกาศออกมาเนี่ยมันมันเละเทะกันหมดนะครับ
อืม โอเคได้ถือว่าต้องจับตากันต่อในเรื่องของตัวเลข GDP ตัวเลขภาษีต่างๆนะโอเคได้ขอบคุณก้องนะครับอัปเดตกันวันนี้ครับผม
ได้เลยครับ